เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี มีโคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน แม่น้ำ ลำคลอง ลำธารสายต่างๆ ตั้งแต่อดีตกาล ล้วนสะสมเอาความอุดมสมบูรณ์ ความหลากหลายทางชีวภาพไว้ในสายน้ำ เกี่ยวโยงสัมพันธ์กับการใช้ชีวิตของมนุษย์ ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่ในสายน้ำ และเลือกตั้งถิ่นฐานที่อยู่อาศัยในทำเลที่ใกล้กับแหล่งน้ำ เช่นเดียวกับบ้านปราสาท ณ ชุมชนแห่งนี้ มีการตั้งถิ่นฐานที่อยู่อาศัยของมนุษย์ในอดีตในทำเลที่ตั้งใกล้กับลำธารปราสาท ต่อเนื่องมาจนกระทั่งปัจจุบัน โดยได้ทิ้งหลักฐานและฝังเรื่องราวในอดีตไว้ให้คนรุ่นปัจจุบันได้ร่วมค้นหา ร่วมสัมผัสกับบรรยากาศ และกลิ่นไอร่องรอยวัฒนธรรมในอดีต บ้านปราสาท อยู่ในตำบลธารปราสาท อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เมื่อเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ตามทางหลวงหมายเลข 2 หรือถนนมิตรภาพถึงจังหวัดนครราชสีมา เดินทางไปตามเส้นทางจังหวัดนครราชสีมาขอนแก่น จนถึงหลักกิโลเมตรที่ 44 จะมีทางแยกซ้ายมือ เป็นถนนลาดยางตัดผ่านทุ่งนา เข้าสู่หมู่บ้านและแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาท บ้านปราสาทเป็นหมู่บ้านขนาดกลาง ตั้งอยู่บนเนินดิน สูงจากพื้นดินโดยรอบประมาณ 5 เมตร ลักษณะลาดเอียงลงไปทางทิศใต้ เนินดินมีรูปร่างกลม เกือบเป็นวงรี วางตัวตามแนวแกนทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ขนาดยาวประมาณ 750 เมตร กว้างประมาณ 450 เมตร จากร่องรอยหลักฐานทางโบราณคดี กล่าวได้ว่าเมื่อราว 3,000 ปีมาแล้ว ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ยุคสำริดได้มีชุมชนโบราณ เริ่มเข้ามาอยู่อาศัยบริเวณเนินดินบ้านปราสาท คนเหล่านั้นมีความสามารถในการผลิตภาชนะดินเผา
ที่มีคุณภาพดี รูปแบบสวยงาม
โดยเฉพาะแบบที่เรียกในปัจจุบันว่าทรงปากแตร รูปร่างเหมือนคนโท
และมักตกแต่งผิวของภาชนะด้วยน้ำดินสีแดง
นอกจากภาชนะดินเผาแล้ว ยังรู้จักการทอผ้า ทำเครื่องมือเครื่องใช้ และเครื่องประดับจากวัสดุธรรมชาติ เช่น กำไลหิน ลูกปัดเปลือกหอย หลังจากนั้นต่อมาราว 500 ปี ในยุคเหล็ก พบว่ามีพัฒนาการในการอยู่อาศัย และการทำเครื่องมือเครื่องใช้ที่เปลี่ยนไป เริ่มมีการใช้ภาชนะดินเผาที่เรียกว่าแบบพิมายดำ ภาชนะแบบพิมายดำมักจะตกแต่งผิวภายในและภายนอก เป็นสีดำขัดมัน และมีลายเส้นสีดำวาว คนรุ่นนี้รู้จักการนำโลหะสำริดมาเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ เช่น
แหวน กำไล
และยังพบเครื่องประดับลูกปัดหิน ลูกปัดแก้วอีกด้วย ต่อมาในสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้น
หรือสมัยทวารวดี
ราวพุทธศตวรรษที่ 13 หรือประมาณ 1,300 ปีมาแล้ว ชุมชนโบราณแห่งนี้มีการรับศาสนาพุทธเข้ามา และสร้างศาสนสถาน ศิลปะทวารวดี ซึ่งเรียกกันว่า กู่ทานปราสาท จากการขุดแต่งของกรมศิลปากร พบเศียรพระพุทธรูปปูนปั้น พบปูนปั้น ลวดลายปูนปั้นประดับสถาปัตยกรรม แท่นฐานประติมากรรม หลังจากนั้น ในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ชุมชนยังได้รับอิทธิพลของวัฒนธรรมขอม เข้ามาระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นหลักฐานการอยู่อาศัยก็ขาดหายไปในปัจจุบันบริเวณบ้านปราสาทมีการปลูกสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัย มีแนวต้นไผ่และต้นไม้ยืนต้นทั่วบริเวณเนินดิน พื้นที่โดยรอบเป็นทุ่งนา สวนผักและต้นตาล ทางด้านทิศเหนือของหมู่บ้าน มีลำธารปราสาทซึ่งแยกออกมาจากลำสะแทดซึ่งเป็นสาขาหนึ่งของลำน้ำมูล ถือเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญต่อชุมชนบ้านปราสาทมาก เพราะมีน้ำให้ใช้ในการอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปี หมู่บ้านปราสาทเป็นชุมชนเกษตรกรรมเช่นเดียวกับชุมชนเกษตรกรรมอื่นๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชาวบ้านปราสาทมีการดำรงชีวิตที่สัมพันธ์กับธรรมชาติโดยรอบชุมชน อาชีพหลักของชาวบ้านปราสาทได้แก่ การทำนา นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงสัตว์ ปลูกผัก ทอเสื่อจากต้นกก ทำกระเป๋าจากเสื่อกก ทำหมวกจากใบตาล ทำเก้าอี้จากก้านตาล หรือรับจ้างทั่วไปหลังจากฤดูทำนา การดำรงชีวิตประจำวันของชาวบ้านปราสาทในด้านต่างๆ เช่น
การทำนา
เพาะปลูก จับสัตว์น้ำ การผลิตอาหาร การครัว การทอผ้า เครื่องนุ่งห่ม เครื่องจักสาน มีการผลิตเครื่องมือเครื่องใช้ โดยใช้กรรมวิธีที่เหมาะสม และสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อม
แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาของชาวบ้านปราสาท
ที่สืบทอดมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านปราสาทก็เช่นเดียวกับชาวไทยส่วนใหญ่คือ นับถือศาสนาพุทธ มีความเชื่อเรื่องบุญและบาป นิยมการทำบุญโดยมีการผลัดเปลี่ยนกัน
นำเอาอาหารไปถวายพระในวันธรรมดา และถ้าเป็นวันพระ
ชาวบ้านจะพร้อมใจกันไปทำบุญแทบทุกครัวเรือน นอกจากนี้แล้วยังมีประเพณีความเชื่อในเรื่องที่เกี่ยวกับการทำมาหากิน และชีวิตประจำวันในการอยู่ร่วมกันในสังคม เช่น พิธีเซ่นศาลปู่ตา ซึ่งเป็นศาลประจำหมู่บ้าน พิธีทำขวัญข้าว เซ่นไหว้พระแม่โพสพ ช่วงที่ข้าวตั้งท้อง พิธีทำขวัญยุ้ง ก่อนที่จะนำข้าวเปลือกขึ้นยุ้ง เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อการทำนาครั้งต่อไป บ้านปราสาทในปัจจุบัน พร้อมแล้วที่จะขอต้อนรับนักท่องเที่ยว จากทั่วทุกสารทิศ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ที่นี่เรามีเรื่องราวในอดีตให้ท่านได้ค้นหา และร่วมสัมผัสกับกลิ่น
ไออารยธรรมของชุมชนโบราณ
ที่ได้ฝากฝังเรื่องราวเอาไว้ให้คนบ้านปราสาทรุ่นปัจจุบัน ได้ร่วมสืบทอดและสืบสานวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่